วันนี้ผมอยู่ที่ VPN Auto Service นะครับ อยู่เถ้าแก่ก๊อฟแล้วก็ช่างเอ็มครับสวัสดีทั้งคู่เลยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้บก.จะมา service ในเรื่องของอะไรครับ
ล้างตัวเซ็นเซอร์ air flow ครับ
ล้างเซ็นเซอร์ Air 4 มันอยู่ตำแหน่งไหนครับเซ็นเซอร์ Air 4
มาพี่เอ็มตรงนี้ครับบก
ช่างเอ็มครับ
ครับ
ทำไมเราต้องล้างเซ็นเซอร์ Air 4 ทำไมเราต้องล้าง
เวลามันสกปรกอย่างเงี้ย
ครับ
ค่าที่อ่านได้มันมีผลต่อการจ่ายน้ำมันครับ
อ๋อค่าที่อ่านได้มีผลต่อการจ่ายน้ำมันหมายความว่า
มันมีหน้าที่
จ่ายมากไปเปลือง
มันอ่านค่าของอากาศว่าอากาศเข้ามากน้อยแค่ไหนอะไรแบบเนี้ย
มีไหม ครับครับครับของผม130,000ไม่เคยล้างเลย
อืม
กรองที่ผมใช้ก็มีทั้งกรองศูนย์
ครับ
นะครับมี2อันผมเก็บไว้อยู่แล้วก็กรอง BMC
ครับ
นะครับกรอง BMC ก็จะเป็นกรองที่พูดง่ายๆของอิตาลีที่มีสามารถล้างได้แล้วก็มีน้ำยาเคลือบดักฝุ่นสีแดง
ครับ ครับ
นะครับที่ใช้อยู่อันนี้เป็นกรองศูนย์ นะครับก็พูดง่ายๆผมมีทั้งคู่เลยติดรถไว้นะครับMade in Italy อันนี้เราก็ยังต้องล้าง
อ่
ล้างครับล้าง
แม้แต่กรองศูนย์ก็ต้องล้างไหม
า กรองอะไรก็ต้องล้างเพราะว่าเครื่องดีเซลบางทีมันมี ไอของน้ำมันดีเซลมันย้อนกลับมา
อ๋อมีไอน้ำมันดีเซล
อ่า
เดี๋ยวผมไปมุมนู้นดีกว่า คุยกับช่างไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ช่างพูดว่ากองอะไรต้องล้างไม่ใช่กองนี้ใช่ไหมกองนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นกองของศูนย์เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงก็ประมาณ600-700
ก็คืออย่างถ้าไม่ใช่กองเปลือยนะครับกองศูนย์เนี่ยบางที ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเที่ยวนี้อยาก save เป่าให้ได้
เป่าก็คือใช้
ใช้ลมไล่เลยนะครับ
ลมเป่า ล้างฟงล้างแฟบได้ไหมไม่ควร่
ไม อะครับมันเป็นกระดาษ
เป็นกระดาษ
ไปล้างด้วยน้ำหรือว่าของเหลวน่าจะไม่
ครับ
work ก็คือทำได้ก็คือเป่านะครับเบื้องต้นหรือว่าถ้ามันดูว่าจะไม่ไหวแล้วอ่ะเราก็เปลี่ยนดีกว่าครับไม่ได้แพงมากครับ
ครับผม ครับ ครับ ยกเว้นกองของ BMC ซึ่งสามารถที่จะใช้น้ำยาล้างได้
ครับ ใช่ครับใช้น้ำยา
แล้วก็ใช้น้ำล้างออก
ครับ
นะครับแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับแล้วก็น้ำยาเคลือบกันฝุ่น
ถึงแห้งแล้วก็ ใช่เพราะว่า basic พวกนี้บกเคยทำเองอยู่แล้วทั้งหมดนะครับครับ
ครับครับครับ แต่คราวนี้
ครับ
ยังไม่เคยล้าง Air 4 เลยคราวนี้ Air 4 อยู่ตรงไหนครับช่างเอ็ม
ตรงนี้ครับ
การถอดนี้ยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากครับ
กริป
ถอดปลั๊ก
อันนี้ออกง่ายนะเนี่ยมันมีอย่างนี้อีกนะอันนี้แตกยังเนี่ย
ยังครับ
นะมันมีอันนี้แตกอีกนะ
มีครับแต่อันนี้ยังดีอยู่
มันกรอบบางทีบีบมาเนี่ยสปอร์ตไรเดอร์บก
ครับ
เปี้ยหายเลยกระเด็นเลยแล้วทำไงเนี่ย
ลั่น
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนก็ต้องตัดต่อสายไฟใหม่
ไม่ต้องตัดครับ
เหรอ
เปลี่ยนปลั๊กเฉยๆแทงพินออกมา
รู้ไหมตอนนี้ที่สปอร์ตไรเดอร์ทำไงเอา cable tie รัด <laughs> ได้ไหมได้เนาะ
ได้อยู่ถ้ามันไม่หยุดครับ
<laughs> นี่เราก็ทำการเขาเรียกอะไรขันออก
หัน
มันจะทำให้เกิดไฟโชว์หรือว่า
ตัวเซนเซอร์ airflow
sensitive กับเครื่องยนต์ไหมครับ
ถ้าไม่หนักจริงๆก็ยังไม่โชว์ครับ
ไม่หนักไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ยเราถอดมาล้างอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวครับ
มันจะทำให้ ไฟ เครื่องโชว์ไหมรูปเครื่องโชว์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรา เราใช้น้ำยาโดยตรงที่เอาไว้ล้างพวกเซ็นเซอร์พวกนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อนี่น้ำยาอันนี้ก็เป็นของ Liqui Moly นะครับ
ครับ
เรียกว่าล้างอะไรนะ
เซ็นเซอร์ แอร์โฟว์ ครับ
เซนเซอร์ แอร์โฟว์กระป๋องนี้นะครับใช้มาเนี่ยอันนี้400
ครับ
บาทใช่ไหมตามราคานี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋อโทษทีนะ
ใช้ได้แหละ
ครับ
มันก็มีของที่ราคาไม่สูงอยู่ในห้างตามห้างอ่ะไม่ถึง100อ่ะ ก็
ก็
ผมก็เห็นนะแต่ผมไม่รู้ยี่ห้ออะไร <laughs> ผมไม่รู้จัก
ตามแต่ศรัทธาครับ <laughs> ครับเห็นไหมครับบก
ตามแต่ศรัทธานะอ่ะโอเค อันนั้น นี่ แอร์โฟว์ มาสภาพเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังไม่สกปรกมากเท่าไหร่
มาล่อแสงมาล่อแสงทางนี้ดีกว่า อันนี้ช่างเอ็มกำลังจะไปหานะครับถาดนะครับ ถาดมาวาง นะเดี๋ยวเราดูกันตรงนี้เลยครับ อันนี้คือตัวเขาเรียกอะไรครับ
เซนเซอร์ แอร์โฟว์ ครับ
เซนเซอร์ แอร์โฟว์ อ่ะพูดแบบคนไม่รู้เรื่องเลยทำหน้าที่อะไรครับ
อ่านค่าอากาศที่เข้าเครื่องครับ
อ่านค่าอากาศที่เข้าเครื่องรถยนต์รุ่นเก่าๆมีไหมครับ
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมีเอ้ยเดี๋ยวสปอร์ตไรเดอร์ผมก็มี
ก็จริงๆมันจะมี เซ็นเซอร์อยู่2ตัวที่อ่านอากาศ
ครับ
มันจะมี Map Sensor
ครับ
แล้วก็ Air Flow
อ๋ออันนี้เรียกว่า Air Flow แล้ว Map Sensor อยู่ไหนครับ
ใช่ Map Sensor อยู่ที่ท่อ ID
ครับ
ครับผม
ไอตัวเนี้ยถ้าพังไป นะครับ แต่อันนี้มันหน้าตามันไม่เหมือนของ Sport Rider ผมเลยนะใน Sport Rider เนี่ยผมจะเห็นเป็นติ่งเหมือนหลอดยาวๆ
เป็นแค
กระเดวกระเดวอยู่แท่งหนึ่งอ่ะ
่ อ่ะฮะ
อันนี้ไม่เห็นมีเลย
มันอยู่ด้านในครับ
อ๋ออยู่ด้านในนี่หุ้มไว้ไอ้นั่นมันจะอยู่ในแล้วก็มีเหมือนกระหลอดกระเปาะอะไรก็เนี่ยประหลอดอะไรนะห้อยออกมา
ใช่ครับ ครับ
อ๋อครับครับ
อาจจะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะหน้าตามันเหมือนกระสือเลยอ่ะห้อยออกมาเป็นแท่งๆอ่ะเหมือนปลายเป็นประหลอดอ่ะ
อ๋อ
นะอย่างรถยนต์รุ่นเดิมๆอย่าง Mighty X อย่างเงี้ยมีไหม Toyota Mighty X
ไม่อันนี้ไม่มั่นใจไม่เคย
ไม่มีนะ ไม่มีไหมผมไม่มีคาริเบียนอย่างเงี้ยไม่มีนะ ครับครับอันนี้ก็คือเราต้องล้างตรงไหนครับ ส่วนที่จะล้าง
ล้าง ล้างตัวที่อากาศจะวิ่งเข้าแล้วก็ตรงไอ เซนเซอร์มันเนี่ยครับ
อืม ถ้าเราพูดน้ำยาพวกนี้มันมีเขาเรียกว่า มันมีกัดด้วยใช่ไหม
มันไม่ทิ้งคราบมันจะแห้งเองครับ
อ๋อครับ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  น้ำยามันก็ยังไม่เลอะมากนะ
ยังไม่ค่อยเลยครับ
140,000 130,000นี่ทำไมยังไม่เลอะหรือว่ารถของผมนี่มันเป็นประเภท
บางคน
วิ่งทางไกล
เทอร์โบมันยังอยู่ในสภาพดีน้ำมันไม่ขึ้นแกนมาไม่ย้อนใบหน้ามันก็จะไม่ค่อยมีครับแต่รถบางคันอย่างเงี้ย
อ๋อ น้ำมันขึ้นแกนคืออะไรครับ
น้ำมันออกทางแกนเทอร์โบอย่างเงี้ยอยู่ในระบบอัดอากาศอยู่ในอินเตอร์หรือบางทีมันย้อนออกฝาหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะเปิดมาถึงข้างบนนี้
ครับ อืมอืม
แล้วแต่เคสไปบางคันก็ไม่มี
นั่นน่าจะเป็นสปอร์ตไรเดอร์ของบกประมาณนั้นนะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่แค่ฝุ่นเฉย
อ๋อครับ ยัง ดูยังแบบ ยังใสอยู่เลยนะ
ๆใช่
เอาไปใช้ต่อได้ไหมเนี่ยเสียดายไม่ได้เหรอ
ไม่ฝุ่น ไม่ได้ หมดครับ
อ่ะคราวนี้เราก็ทิ้งให้แห้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับรอให้แห้งแล้วเดี๋ยวก็ใส่
อันนี้เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ท่านใดไม่อยากทำเองก็เชิญได้นะครับที่ VPN นะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly ครับ คือในท้องตลาดอาจจะมีหลายยี่ห้อนะครับผมก็ ไม่อยากพูดถึงยี่ห้ออื่นนะครับคือถ้าเราเชื่อถือยี่ห้อ Liqui Moly ความสบายใจนะฮะ เราก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly ครับ อันนี้ช่างเอ็มบอกอันไหนคือ MAP ครับช่างเอ็ม
ตัวนี้คือ Map Sensor ครับ
อ๋อ MAP Sensor อ่ะแปลเป็นภาษาชาวบ้านเลยครับ
มันก็คือเซ็นเซอร์อ่านค่าสุญญากาศในท่อไอดีครับ
อ่านค่าสูญญากาศในท่อ ID ทำไมต้องไปอ่านมันนะครับ
ใช่ มันคำนวณคู่กันกับ Mass Air Flow ตัวเนี้ย
ครับผม
เพื่อที่จะคำนวณว่าอากาศเข้ามาเท่าไหร่ มีแรงดันในท่อ ID เท่าไหร่ แล้วถึงสั่งฉีดน้ำมันให้เหมาะสม
อืมครับครับ
ครับบางทีสองเซ็นเซอร์นี้เสียไปอาจจะเร่งไม่ออก มีควันดำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับถึงขั้นเร่งไม่ออกเลย
ถึงขั้นเร่งไม่ออกเลยครับ
ครับครับ
บางทีก็แบบ สตาร์ทแล้วควันขาวโชยก็มี คือมันสั่งจ่ายแบบไม่ถูกต้อง
อืม เออใช่ บางคนเห็นรถก็ยังใหม่ๆอยู่นะทำไมควันมันขาวขาวเงี้ยบางที
มันมีทั้งควันน้ำมันเครื่องแล้วก็มีควันของน้ำมันที่มันเกินก็จะออกมาเป็นสีเทาๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เอางี้ก็ถามล่วงเกินไปบางคันก็ดูใหม่ควันดำอ่ะ
อันนั้นอาจจะจูนกล่องมายกหัวฉีดเพิ่มอะไรอย่างนี้
บางคันหน้าตารถบ้านมากเลยนะไม่จูนเลยนะล้อแม็กเขายังไม่เปลี่ยนเลยผมขับตามนี่นะบอกตรงสภาพปียังใหม่ยังครึ่งกับเขาเลยทำไมเขาควันดำ
บางก็เกิดจากหลายสาเหตุ
ทั้งที่รถไม่เหมือนรถไปจูนกล่องเลยอ่ะ
อาจจะหัวฉีดมีปัญหาหรือเซ็นเซอร์สองตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งอาจจะอ่านค่าได้ไม่ถูกต้องสั่งฉีดน้ำมันเกินอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับครับครับนะเล็กๆน้อยๆก็ต้องดูแลกันไปนะตรงนี้ อันนี้คือ map sensor นะอยู่ตรงนี้นะครับปกติถ้าเราเอาฝาครอบเนี่ยมันครอบเข้าไปนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จะไม่เห็นอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมอุปกรณ์นี้ถอดออก ช่างเอ็มเขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่า ถ้าเอาฝาออกเนี่ยน้ำมันจะมาล่วงแถวแถวหัวฉีด มันจะมาทางไหนครับน้ำที่จะมาท่วมแถวหัวฉีด หมายถึงว่าถ้าฝนตกใช่ไหม ฝนตกน้ำทะลักเข้าเครื่องน้ำจะมาขังอยู่ข้างบน ประมาณนั้นเหรอเห็นเขาอยู่ในโลกโซเชียลผมก็อ่านๆนะเช้ามานะครับ แต่ส่วนตัวผมนี่จะเอาออก นะผมก็ไว้ดูคราบดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะครับ ของผมนี่จะไม่มีน้ำคุณก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่าเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยนะครับคุณลองเทน้ำเข้ามาช่วงนี้นะครับน้ำมีการย้อยมีการซึมเข้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็ใส่นะครับใส่เข้าไปกระบวนการใส่กับถอดก็ไม่ยากนะดูไม่ยาก
น็อตสองตัวครับ
อ๋อน็อตสองตัว
ใช่
พวกนี้ถ้าพังก็ศูนย์มีขายใช่ไหมครับ
มีครับไม่แพง
นะ ไม่แพงนี่เท่าไหร่ฮะ
ไม่ไม่
5,000
ไม่น่าถึงครับเดี๋ยวนี้
เนี่ยผมว่าแพงนะ บางอย่างถามอึ้งนะช่างเอ็มรู้เปล่าเทอร์โบลูกเท่าไหร่เนี่ย 98,000ยังไม่ VAT 98,000ยังไม่ VAT นะ เกียร์ลูกละ 200,000มีทอนนิดหน่อยทอนหลักร้อย <laughs> เพราะฉะนั้น บางอย่างเราก็ต้องดูแลกันนะครับ นะครับก็บำรุงในเรื่องของการล้าง Air Flow Sensor ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ Liqui Moly ครับตรงนี้นะครับถ้าทำเองไม่ได้นะครับก็เรียนเชิญนะครับที่ VPN Auto Service นะครับแต่ถ้าท่านอยู่ไกลท่านอยากจะสั่งซื้อในตัวนี้นะครับแล้วก็ไปล้างเองนะครับตามกรรมวิธีก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวมีเบอร์โทรของ VPN Auto Service นะครับจังหวัดเชียงใหม่ให้นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สนับสนุนโดย VPN Auto Service ผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Liqui Moly คิดถึงงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกรดคุณภาพคิดถึงเรา VPN Auto Service จังหวัดเชียงใหม่โทร 095 352 9269 โดยเถ้าแก่กอล์ฟ